ประตู
ไป
ลูกเกมเลยเสีย
ไปโกงไม่เอาต่อหลัง
ว้า มันนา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 
เออ
นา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 
ตามเป็นคนด้วยตรงสวย
นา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 
เดี๋ยวได้ประตูแน่นอน
เอาแล้วเมก
วิ่งลูกวิ่ง
เมก
พอพอพอ
ออกแน่นอน
โอเคพอไม่ทันแล้ว ดีดีดี
ดีได้เยี่ยมเยี่ยม
ดี ห่อไว้ห่อไว้ห่อไว้
โอเค ไปเลย
เปิดไปแล้ว
ลุกตาม
ดีอาร์ม
ใจเย็น ไม่ได้คืน
อาร์มวิ่งเลย
เจ๋งก็ได้เจ๋ง
โดนโดน
ไม่โดนหรอกไม่โดน
อ้าว
ตามอยู่
ตามอยู่
บอกแล้วเนี่ยเข้าสูตรของเราแล้ว
ไม่โดน
ตามไปเลย
ไม่ผ่านอาร์มล็อก
ไป
ใจเย็น
ขวาอย่างเดียวเว้ยซ้ายไม่ได้
ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้อาร์มมันสไตล์รับ
เป็นไรซ้ายอ่ะ
มันไปบุกไง มันเป็นสไตล์รับถ้ามันด้วยหลังเนี่ยทีนี้สบายใจได้เดี๋ยวไอ้ฟุกมันบุกเองไอ้ฟุกมันสไตล์ลุกมันไปเสือกรับ
อะไรตรงบุก
ฮะ
ยกผิดแล้วผมยกผิดทางแล้ว
ไอ้คนลุกดันจะรับไอ้คนถนัดรับดันจะลุก
พวกมันวิ่งสูงเมื่อกี้มันไม่เข้าเลยมัน ยิงไม่ได้มันตัวเล็ก
เบอร์สอง
ต้องรับตรงแย่ง
เดม
ไปต่อไปเลย นี่อย่าช้าเลย
ทำไมวันนี้ประตูเราไม่ดีวะ
ไม่เป็นไร
พูดแล้วก็อยากเตะปากพี่นะ เบอร์11เขา อุ้ย11เอาไม่อยู่อ่ะ
ได้ประตูนั่นถ้าได้ประตูอะ
หมูนอนไหนอ้วนมึงคนนี้ก็ได้ตัว
ได้ประตูอยู่แล้วแต่ไม่รู้ช้าหรือเร็ว
โอ้ถ้าบอลไว้ได้ยิงไม่เข้าต้องไปวิ่งป่ะ
นี่
วิ่ง
วิ่งทำไม
ไป
ต้องวิ่ง
ครูบอกว่าถ้ายิงได้ครึ่งนึงต้องไปวิ่ง
ไอ้พิวมาถ่ายปวดแขนว่ะ
ถ่ายไปก่อน10 นาที
เหมือนเบอร์สิบเกินไป
อ้าม เร็ว
ออกข้างออกข้าง ออกข้าง
เสียงก็ไม่แรงกว่าเลย
ปีกวิ่งหน้าเข้าโอเค
บอล ถ่ายดิ
อะไรอีกล่ะ
มาถ่ายดิ
อ่า
กด วิ่งมา
เฮ้ยเฮ้ย
เย้
เข้าฮอต
เรียบร้อยเอ้
เฮ้ย
ย
ผมถ่ายด้วยครูผมถ่ายด้วย
มาละมาละ โอเค
สวยสวย
เข้าโสดเข้าโสด
ดีนะผมถ่ายไว้ครู
ทีนี้แหละ
เราได้แก้แค้นคืนละ
ถ่ายไปถ่ายไป มีโดนอีกเดี๋ยวมีโดนอีก
อามยังอาม
อามยาก อามสไตล์รับ
เดี๋ยวจริงแล้วบอลวิ่งทัน จะได้ไปวิ่งทันขอ
โอ้ โอทอนี่ผมมั่นใจแนวรับนี่ถ้าเขา อยู่ตรงกลางเนี่ย ถ้าเขาไม่บุกไปเตลิดข้างหน้านี่ อยู่ อนุชาเป็นสไตล์ลุก
ดี
ไอ้นักเขียนไว้ที่ตามมา อาของ อาตามลาที่ ลายเลย แต่
มาดิ
ที่ของใจ
ไม่ต้องไม่ต้อง
พอพอแล้วพี่พอเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอโทษเพื่อนไม่เป็นไร ดีทะเลเก็บไว้
ดี ใจเย็นใจเย็น หลังไว้หลังไว้
ไอ้ มา
เห็น
เสีย
มา
ยาก
ต้องลืมตัวไอ้ต้องเสี จบเลย ผมเพีย
รู้จักไหม
ไอ้แม
ว่าก็
รู้ รู้จักไหมพวกตำแหน่ง กับกลางเกมรับพวกไอ้
มีใจความต่อ
ทุกแพ้
แมนบุกเกินไปอ่ะ เจ็บเลยมึงเจ็บเลย
มันเจ็บอยู่แล้วมันเจ็บตอนเจอเชอเตะขาแล้วผมเจ็บไป3 ตัว แมนมันไม่ค่อยดีวันนี้ ถ้ามันเลาะถ้ามันดีนะมันจะ
ไม่วิ่งอ่ะผมมองแล้วก็วิ่ง
ดีกว่านี้
เบาเหรอไอ้คิวไป
เดี๋ยว อีกสัก
นำก่อนนะ
ทำลูกหนึ่งก่อน อ๋อพิว
เดี๋ยวหายเลยไม่เจ็บแล้ว
สอนไหม พี่
โอ้ย
หน้าเลยหน้าปีกเลยขึ้นหน้าสูงเลยไม่ต้องไปยุ่งกับหลังอีกแล้ว ไว้ใจเติร์กบอกเนี่ยบอกพี่อาร์ตบอกว่าไว้ใจเพื่อนให้เติร์กเล่นรับอย่างเดียวเติร์กไม่ต้องขึ้นไอ้แมนหน้าอย่างเดียวไป อย่ากระซิบพี่กระซิบกระซิบ
มาถ่ายมั้งเลย
ไม่ไหวแล้วไอ้แมนเนี่ย
ไม่ไหวแต่ก็ไม่ได้ต้องนำก่อนว่า
คิวยังได้
นี่คือของยาว พิวยัง วิ่งหลบใครไม่ผ่าน
โอ้โห
ล้ำหน้าล้ำหน้า
โอ้ย แล้วที่ปวดแขนแล้ว
เปิดได้ที่เดียวเนี่ย เฮ้ย หลุด
ลูกอย่างนี้เราก็เตะได้ไง หมดจานไปแล้วครับทำยังไง ให้เตะ คงจะอย่างนั้น
ชั่วโมงนี้ต่อนะ
อ้าว คงทำไปแล้ว แต่ไม่มีประโยชน์ ลูกบอลไปลูกบอลไม่หายไปไหนวะ ไปกับเรายาจากพาโซ แล้วครับ กองสุ่มเปิดทุ่มไปมิกเตะออกอีกแล้ว ฟังเขาได้ทุ่ม
เกมเราได้เปรียบ